เอาแล้วปรสิตคุงนายรู้จักเจ้า Sprunki ตัวนี้หรือเปล่า
ไม่รู้จักนะ
ตกข่าวจากเลยนะนายเนี่ย เจ้านี่นะคือเกมดนตรีสุดน่ารักโลกใสสดสวยเลยแล้วนะปรสิตคุงนะ
เฮ้จริงดิ
ใช่แล้วล่ะ
แต่หัวโล้นสีขาวเนี่ยแหละ
ไม่เชิงแล้วนะ นายดูนี่สินายเห็นไอคอนพวกนี้หรือเปล่าปรสิตคุง
เฮ้เต็มไปหมดเลยอะ
นายลองเลือกดูสิปรสิตคุงว่านายชอบอันไหนนะ
แล้วเจ้าพวกนี้มันคืออะไรอย่างนั้นล่ะเจ้าหัวยุง
อาจจะพวกนี้นั่นเหรอถ้าเกิดว่านายหยิบไอคอนนี้ไปให้เจ้าตัวทางนู้นเขาก็จะร้องเพลงให้นายฟังแหละปรสิตคุง
ถามจริง
ตอบจริง
เอ๋เลือกกันไหนดีแล้วเนี่ย เอ๋ อ่ะเอาอันนี้ละกันนะ
โอ้เจ้า robot นี่อย่างนั้นเหรอได้เลยเอาละทีนี้เราก็หยิบให้เขาเลยนี่ robot สำหรับนายอ่ะ นี่ อ่ะนี่
เจ้านี่ beatbox ได้ด้วยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะยังมีอีกเยอะให้นายเลือกเลยนะปรสิตคุงนายอยากใช้อันไหนดีล่ะ
เอาอันนี้ของพี่เจอแมน
เอาละก่อนอื่นเราต้องเสกมาอีกตัวก่อนแล้วนะนี่เป็นสองตัวแล้วก็หยิบคอมขึ้นมาไปเลย นี่
ว้าวประสานกันด้วย
น่ารักไปเลยใช่ไหมล่ะตัวนี้ชื่อว่า Mister Fun Computer แล้วนะปรสิตคุงนะ
เอ๊ะปรสิตรู้สึกหลงรักเจ้าพวกนี้จังเลยอ่ะ สนุกดีแฮะวันไหนต่อดีแล้วเนี่ย อ่ะเอาวันนี้เจ้าหัวยุง
ได้เลยอ่ะหยิบขึ้นมาใส่ไปเลย นี
โอ้
่
เป็นฉาบด้วยนะเจ้าหัวยุง
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ใช่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ฟังเสียงภาษามาสิประสิทธิ์คุงนะเริ่มฟังเป็นเพลงแล้วล่ะ
ยายชอบจังเลยน่ารักมากๆเลยอ่ะ
ยังมีเจ้าตัวสีขาวที่ยังไม่ได้ใส่อีกสามตัวนะปรสิตคุงไปเลือกมาดูสิ
เย้ ได้เลย เอ๊ะเจ้าหัวยุงอะไรมาให้เล่นเนี่ยนะสนุกดีจังเลยน่ารักกันนานละลองสีแดงดีกว่านะ
อ่ะจัดให้เลยสีแดงนะ นี่
ตัวนี้คืออะไรเจ้าหัวยุง
อ่าตัวนี้เหรอฟังดีๆสิตัวนี้เป็น snare แหละปรสิตคุง
โอ้ยฟันแหน่เองอ่ะ นี่นี่นี่นายนายช่วยหยุดร้องก่อนได้ไหมมันดังกว่าใครเพื่อนเลยอ่ะนี่แหละ
นี่นายจัดการมิสเตอร์คอมพิวเตอร์มาแล้วอย่างนั้นเหรอ
เอาไม่ได้เลย
เออนายนี่นะ
เอาละไหนต่อดีนะ เฮ้ อะ เอาอันนี้ได้ไหมอาจารย์หัวยังดูน่าจะเท่ดีนะเนี่ยดูสิมันขึ้นลงขึ้นลงหล่อตาหล่อใจจะมันเลย
อ่าเราว่าเราลองอันอื่นก่อนดีกว่านะปรสิตคุงนะ
ทำไมอ่ะ
เจ้านี่มันไม่เท่หรอกนะเชื่อเราเถอะนะมีอีกตั้งเยอะแยะที่ยังไม่ได้ลองเลยนะ
โอ้ยไหนเนี่ยก็ได้ก็ได้อันนั้นอื่นก็ได้นะ อ่ะอันนี้ก็ได้
เลือกดีๆนี่นะนี่เออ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 
เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรที่ชอบสุดเลยอ่ะ
ถอดแบบมาเหมือนของจริงชะมัดเลยแฮะไหนลองพาที่ดูสิ นี่ โอ้โหเพลงนี้สนุกน่าดูเลยแฮะ
เอ๊ะต่อไปเอาอันนี้ดีกว่านะ
บอกว่าไม่ได้ไงปรสิตคุง
น้อยปรสิตนะปรสิตอยากเห็นล่ะ
ไอ้ เย้ย
ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ้าหอย
แย่แล้ว
เจ้าตัวน่ารักเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ก็ได้นะสิเอาหมวกดำไปใส่ให้เขาน่ะ
เย้
ทีนี้ทุกอย่างก็จะกลายเป็นเพลงสยองขวัญไปเลยล่ะ
ได้ ไหนนายบอกว่าเจ้าพวกนี้มันน่ารักไร้เดียงสาเทเลทับบี้สุดๆไปเลยไม่ใช่ล่ะ
อ่าถ้านายไปใส่หมวกดำให้มันละก่อนนะเอาล่ะเรามาดูเจ้าตัวฉาบของนายนะ
ได้
มันกลายเป็นเสียงอะไรเคาะหัวไปแล้วล่ะ
เย้ แล้วคอมพิวเตอร์นั่นแหละ หน้าผี เจ้าคอมพิวเตอร์แสนสดใสตัวนั้นกลายเป็นหน้าผีสุดหลอนในจอคอมไปแล้ว
นั่นแหละที่เราบอกว่านายจะไปใส่หมวกดำให้เจ้าพวกนี้นะเจ้าตัวทำเป็ดตัวนี้ใส่หมวกปั๊บนี่ไงอ๋อจากทำเป็ดตัวนั้นมันกลายเป็นเสียงทำเป็ดที่แบบประกอบหนังผีไปแล้ว
น้อยเข่าสุดเลยอ่ะน่ากลัวทุกตัวเลยอ่ะ
ส่วนเจ้าต้นไม้เนี่ยนั่นก่อนที่จะแปลงเป็นเสียงน่ากลัวเสียงเดิมๆมันก็น่ากลัวอยู่แล้วอ่ะมันเสียงโบสถ์เลยอ่ะ
น่า
ใส่หมวกดำให้เจ้านี่ดูนะ เออ missing คนหายแปะตามต้นไม้แล้วเป็นสีเทามาเลยมันกลายเป็นเสียงสตริงสุดหลอนไปแล้วล่ะปรสิตคุง อะ หน้านี่มัน หรือว่ามันคือหน้าของเจ้านี่หรือเปล่านะปรสิตคุง
อย่าจ้องนานปรสิตกลัวนานี่
เย้ย
อาตัวนี้น่ารักสุดเลยก็ยังชั่วหน่อยนะ ชมพูเลย
เออ
ได้ นั่นนั่นน่าเละไปหมดเลย
นี่มีเจ็ดไอคอนที่เรายังไม่เคยเห็นด้วยแล้วนะปรสิตคุงนะมันชื่อว่า Secret Character แล้วนะเป็นตัวละครปริศนาละอยากลองดูไหมปรสิตคุง
มาถึงขั้นนี้แล้วก็อยากรู้แล้วล่ะ
เราเองก็อยากรู้เหมือนกันแฮะแปลกดีฮะดูอันไหนก่อนดีดูอันนี้ก่อนละกันนะมันคือตัวอะไรกันแน่นะเนี่ย เย้ยมันมีเสียงหรือเปล่านะ โอ้ เหมือนจะไม่มีเสียงแฮะมันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยมาดูอันนี้กันหน่อยดีกว่ามันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยไม่คือเลยฮะตัวนี้มาเป็นรูปภาพเลยนะปรสิตคุงแล้วอันนี้ล่ะ หูฟัง เย้ยเจ้าพวกนี้เราสามารถจับใส่หมวกดำได้ไหมเนี่ยฮึบ ไม่ได้แฮะฮึบนี่ก็ไม่ได้นี่ล่ะนี่ก็ไม่ได้แฮะแล้วอันนี้ล่ะคือ Secret Character สี่ไหนลองดูกันโอ้โหใส่หมวกด้วยนี่เป็นดวงตาเลยดูกันดีกว่า นี่โอ้โห
นี่เนี่ยเจ้าหัวยงลองดูอันนี้สิเป็นรองเท้าส้นสูงนะต้องไม่น่ากลัวแน่ๆ
โอเคตกลงเราเราไปดูกันดีกว่านะหนึ่งสองสาม เย้ยน่ากลัวสุดๆไปเลย
ได้ ปากกว้างเนี่ยเจ้าหัวยังมีหมวกดำเหลืออีกอันหนึ่งนะ
เฮ้ เอาล่ะเธอกันขอดูหน่อยนะว่านายจะเป็นตัวอะไรนะหนึ่งสองสาม เย้เฮ้ย นี่มันอะไรนะปรสิตคุง
มีหลายตาเลยอ่ะ
ดูซิว่า secret หมดหรือยังโอ้ secret หมดแล้วนะทุกคนนะตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะตัวนี้คือตัว secret หมดเลยนะซึ่งตัว secret พวกนี้มันไม่มีเสียงเพลงนะทุกคนนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าในของจริงนั้นมีพวกนี้มาหรือยังนะทุกคนนะซึ่งเราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ โอ้โห พอทุกตัวมารวมกันมันกลายเป็นเพลงแบบเละมั่วไปหมดเลยแล้วนะนูนน่ากลัวทุกตัวเลยเจ้าตัวนี้ก็กลายเป็นมีตาออกมาจากดวงตาเบ้าตาโบตัวนี้ก็โดนยิงกลางหัวตัวนี้ก็มีโอ้โหมีเหล็กเสียบออกมาจากตา ตัวสีแดงนั้นกลายเป็นตัวห้อยหัว นายคิดว่าตัวไหนน่ากลัวสุดนะปรสิตคุง
ถ้าถามปรสิตคุณแล้วก็ ปรสิตให้เจ้านี่น่ากลัวสุดเลย
เห็นด้วย โดยอันนี้นะครับทุกคนเขาจะเป็นแพ็ค Sprunki จากคนไทยใน Garry's Mod เลยนะทุกคนนะซึ่งพูดแล้วว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ สาม ดี แต่ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะทุกคนนะและทุกคนล่ะคิดว่าตัวไหนน่ากลัวที่สุดนะช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะอยากรู้นะเพราะส่วนตัวผมก็คือว่าตัวเจ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วอ่ะแต่อยากรู้ว่าทุกคนคิดว่าตัวไหนน่ากลัวมากที่สุดช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะเอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไม่อยู่แล้ว เฮ้ยน่ากลัว
สมน้ำหน้า